สวัสดีครับ ดุ๊กนะครับ ทีมงาน KNOW Name Channel ครับผม นะฮะวันนี้ เรามากับ CRV ครับโฉมนี้จะเป็นโฉม Gen 3 นะครับ ที่มากับ CRV ก็เพราะว่า เพื่อนๆ สมาชิกช่อง KNOW Name สอบถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ ว่า มี CRV Gen 3 เข้ามาอีกไหมตอนนี้เราได้มาแล้วครับผมสภาพดี ไม่เยอะมาก ราคาไม่แรง นะครับ เราลองมาดูกันครับผม รุ่นนี้นะครับเป็น CRV 2.0e นะครับ ก็เป็นเครื่อง 2,000 ขับเคลื่อนล้อหน้า เป็นรถตระกูล crossover อเนกประสงค์ของทาง Honda ชื่อเสียงของ Honda มั่นใจได้เลย ดูแลง่าย นะครับ ภายในตกแต่งมาดูดี โอโถงกว้างขวาง นะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ไฟหน้าของ Gen 3 ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่เปลี่ยนจากทรงกล่องใน Gen 2 ที่เราจะเห็นว่ามียางอะไหล่อยู่ข้างหลังอะเนาะนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ ล้อเดิมโรงงานนะครับ ขนาด 17 นิ้ว นะฮะยางก็จะเป็นเบอร์ 225/65 นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างกระจกเรียบร้อย คันนี้เป็นกุญแจรีโมท แต่ก็มี ที่ ไขกุญแจให้ด้วยนะครับ เผื่อถ่านอ่อน นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับ ที่จับ อยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้มาพร้อมถาดท้าย นะครับ กันรอยเวลาเราเก็บของแล้วก็มีฝาปิดให้ด้วยนะฮะ นะครับเผื่อเวลาเก็บของมีค่า นะครับ ที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นเราสามารถ ปิดตัวนี้ได้ แล้วก็เจ้าฝานี้ก็ถอดเก็บได้เช่นเดียวกัน เผื่อว่าอยากจะขยายพื้นที่ นะครับ ในการเก็บของที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น เพราะว่า CRV รุ่นนี้เบาะหลังพับได้ นะครับ แทบจะระนาบเลยนะฮะเดี๋ยวจะลองพับให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูฟังก์ชันภายในกันนะครับว่า สภาพเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Gen 3 คันนี้ครับผม กุญแจของ CRV นะครับ ก็จะเป็นแบบเสียบๆอยู่นะฮะแต่คันนี้ก็มีเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับ ครับไมล์132,000นิดๆนะครับ เจ้านี้ก็ มี cruise control มาให้ด้วยนะครับด้านขวา ไฟเลี้ยวด้านซ้ายเกี่ยวกับปัดน้ำฝนเหมือนทั่วไปนะครับปุ่มปรับกระจกจะอยู่ทางด้านนี้ นะครับรวมถึงไฟตัดหมอก ตรงแพด้านขวามือก็จะเป็นปุ่มสวิตช์ควบคุมกระจกทั้งคันนะครับมาดูคอนโซลกลางคอนโซลกลางตรงนี้ก็ยังจะเป็น วิทยุเดิม นะครับของ Honda นะครับแผงควบคุมเกี่ยวกับแอร์นะครับ Parking Brake ของเขา ใช้เท้านะครับไม่ได้เป็นก้านดึงแล้ว นะครับหลายๆรุ่นก็นิยมใช้แบบนี้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างสะดวกนะฮะ ครับ เกียร์นะครับก็จะได้เป็นเกียร์ CVT นะครับ5 สปีด นะฮะ ครับแล้วก็มีปุ่ม Overdrive ด้วย นะครับเพื่อใช้ในการเร่งแซงด้านข้างตรงนี้ก็เอาไว้จอด แบบเกียร์ว่างเนาะเสียบกุญแจเข้าไปก็จะปรับลงมาที่เกียร์ N ได้จอดเข็นได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ช่องใส่แว่นตาพร้อมทั้ง มีในส่วนของกระจกเพิ่มมุมมองให้ดูว่าข้างหลังอ่ะ เก็บของที่เก็บไว้อยู่กลิ้งไหมอะไรไหมนะครับหรือดูลูกๆหลานๆที่นั่งอยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ตรงนี้ก็ ยังไม่มีไฟนะครับในรุ่น E นะฮะ ในส่วนของไฟแต่งหน้านะครับ นี่ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำช่อง เสียบไฟปลั๊กจุดบุหรี่นะครับปัจจุบันใช้เป็นปลั๊ก USB กันหมดแล้ว นะครับ ช่องเก็บของนะครับเยอะจริงๆสำหรับ Honda นะครับ นี่นะฮะ เยอะมากๆนะ เราสามารถเก็บของได้ แทบทุกอย่างในการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมแผนที่หนังสือ power bank นะครับแว่นตากันแดดหรืออื่นๆเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันนะครับว่านั่งสบายไหมนะครับ ครับ ลองนั่งเบาะหลังกันดูบ้างนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพับให้ดูด้วยนะครับตอนนี้ขอลองนั่งก่อน ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกเหนือจากมันพับได้แล้วเนี่ยมันปรับเอนได้ด้วยนะครับ เราใช้ห่วงตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับเราปรับเอนได้ ไม่จำเป็นต้องนั่งหลังตรงอย่างเดียวเราสามารถเอนได้นิดหน่อยเพิ่มความสบายสำหรับผู้โดยสาร นะครับผมสูงประมาณ173ก็ยัง มีที่วางเท้าเหลือค่อนข้างเยอะ นะครับช่องเก็บของด้านล่าง ก็เยอะมากๆเลยเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะครับกับ CR-V Gen 3 สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆราคาไม่แรงครับ ก็เดี๋ยวจะลองสาธิตการพับเบาะให้ดูนะครับเจ้าห่วงตรงนี้นี่แหละนะฮะเป็นสลัก นะครับ การพับเบาะสไตล์นี้เราเรียกว่า 40 20 40 นะครับ ก็แบ่งกันเป็น 100% เนาะนะฮะ เห็นไหมครับ มันสามารถใส่ของได้อีกเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเจ้า CRV คันนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์จริงๆ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ฟังก์ชันออปชันนะครับ สภาพภายในภายนอกของเจ้า CRV 2.0e ปี 09 คันนี้นะฮะ คันนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้าเนาะก็จะดูแลง่ายกว่าขับ 4 ล้อนะครับผม นอกเหนือจากดูแลง่ายแล้ว ราคาเขายังไม่แรงอีกด้วยนะครับ คันนี้ตั้งอยู่เพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 349,000 บาท CRV ปี 09 ไมล์แสนต้นๆ สภาพสวยๆ นะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ แอดไลน์ก็มาที่นะฮะ QR code ที่เราได้ลงไว้ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับ ตามเบอร์ที่เราได้ลงไว้ รถดีๆ อยู่ไม่นานแน่นอนครับผมนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่อง KNOW Name และ Car Banana ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ